กลับเข้ามาช่วงนี้เราจะจับตาเรื่องอะไรดีคะพี่สำราญ
ก็ของเรื่องกัมพูชาต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วก็ มีทีมงานก็ฝากประเด็นเรื่องของคุณอะไรนะศศวัตรเหรอสสพรรคส้มเหรอนะ
อ๋อที่โพสต์ข้อความใน Facebook แล้วก็ติดแฮชแท็กไม่ติดแฮชแท็กแต่โพสต์ประมาณว่ารัฐกองทัพจุดจุดจุด
ใช่ใช่ ก็ ซน
ส้นจุดจุดจุด
ใช่
แต่ตอนหลังเขาออกมาขอโทษแล้วก็แก้นะคะว่าอย่าวิจารณ์รัฐบาล
ขอโทษแล้วก็ลบไปแล้วใช่ไหม ลบไปแล้วแต่ว่านั่นแหละเขาแก้ไว้หมดแล้ว
ค่ะ
ก็จะได้คุยทัศนะจากท่านนี้ก็เราใช้บริการท่านบ่อยหน่อยอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
ค่ะ
อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คุณนันทิวัฒน์สามารถนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมิวครับสวัสดีครับคุณสำราญครับ
ครับก็สู้กันมา6 วันแล้วแล้วก็กำลังจะไป GBC
GBC ค่ะ
วันที่4 สิงหาคมคุณอธิวัฒน์มองยังไงครับโดยสรุปแล้ว
ครับ ถ้าถามผมวันนี้เนี่ย เขาตกลงหยุดยิงกัน แต่ว่าฝ่ายโน้นก็ละเมิดทุกวัน นะครับตั้งแต่วันแรกของการหยุดยิงคือวันที่28 29ก็เอาอีก นะครับต้องถามว่าวันนี้จะมีอีกไหมนะครับผมส่วนตัวผมเชื่อว่ามีอีก
ใช่
ถามว่าทำไมวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า ฝ่ายเราเนี่ยสามารถยึด ภูมิประเทศสำคัญที่ เรา เพลี่ยงพล้ำไปตั้งแต่ปี 45 46อะไรประมาณ54นะครับตั้งแต่54ไปแล้วเขาก็มายึด
54 กับ
แบ่งพื้นที่กับเรานะครับ วันนี้ ฝ่ายทหารของเราได้คุมพื้นที่หมดแล้ว ปักธงทุกจุด ถ้าเขาไม่ทำอะไรก่อนวันที่4คุณเซนจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหน
เขาก็เลยต้องต่อแยกับเราจนนั่นแหละวันที่4ค่อยว่ากัน
ครับ ครับใช่ผมเชื่อว่าจนถึงวันที่4เลยล่ะครับเขาต้องพยายามทำอะไรบางอย่างไม่อย่างนั้นเนี่ยชื่อเสียงความภาคภูมิใจของฮุนเซนจะถูกทำลายไปหมดสิ้นเลย
ครับ
จากการเมืองภายในประเทศของเขา
ตอนนี้ในการยุดการสงครามก็มีข่าวนะเรื่อง มีรัสเซียมีคนของรัสเซียมีจีนเทา เข้ามาร่วม สังฆกรรมด้วยในการช่วยเขมรในการทำการยุทธนี่คุณอธิวัฒน์นี่ได้ข่าวแบบนี้บ้างไหม
ครับ ก็เห็นได้ยินมาอย่างนั้นนะครับแต่ผมว่าอย่าเพิ่งไปให้ความสำคัญกับเรื่องของ พวกรับจ้างมาช่วยรบนะครับเรายังไม่เห็นตัวเลขข้อมูลชัดๆนะครับหรือข้อเท็จจริงชัดๆว่ามันใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าอย่างกรณีทหารที่บอกว่าหน้าตาเหมือนฝรั่งเหมือนรัสเซียเนี่ยก็มีคนมา มาพวกนักกีฬาเขาก็พวกที่เป็นดูวอลเลย์บอลเขาบอกไอ้สองคนนี้มันเป็นนักวอลเลย์บอลของทีมชาติ
อืม
กัมพูชาอะไรประมาณอย่างนั้นคนจีนเป็นยังไงมาผมว่าตอนนี้ยังสับสนอยู่
อืม
นะครับอย่าเอาประมาณว่ารับทราบข้อมูลกันไว้ก่อนเท่านั้นก็พอนะครับ
ครับ หลักใหญ่ใจความเราควรจะตรึงพื้นที่รักษาพื้นที่เอาไว้ให้ได้ ใช่ไหมครับในนาทีนี้เนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับวันนี้เราต้อง รักษาผลของการต่อสู้ของเราไว้นะครับแล้ว คุมพื้นที่ให้ได้รักษาพื้นที่ไว้ให้ได้ครับ
อ่า
ในขณะที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแบบนี้ซึ่งคุณนันทิวัฒน์บอกว่าน่าจะทำไปจนถึงนู่นนะคะ4 สิงหาใช่ไหมคะแล้วเราต้องทำยังไงคะ
เขายิงมาเราก็ยิงกลับไปครับ
แบบได้สัดส่วน
แต่เพียงแต่ว่าการยิงกลับไปเนี่ยเราสวนไปได้ครับไม่เป็นอะไรเพราะว่าเพื่อยิงเตือนให้เขาว่า อย่าล้ำเข้ามานะ
อืมอืม
ครับแต่ว่าการตอบโต้ที่
อ๋อ
มีน้ำหนักเหมาะสมก็ทางหน่วยในพื้นที่ต้องตัดสินใจเอาเองครับว่า
อืม
โดนปืนใหญ่มาเยอะขนาดนี้หรือโดน BM21 มาขนาดนี้เราต้องตอบโต้ด้วยปืนขนาดไหนอะไรประมาณนั้นครับ
อืมตอบโต้ให้ได้สมดุลให้ได้สัดส่วนว่างั้นเถอะ
ให้ได้สัดส่วนครับเพราะได้ความเหมาะสมของมันเขามาแรงเราก็ไปแรงครับไม่เป็นไร
ในมุมของคุณนันทิวัฒน์คิดว่าการที่ฝ่ายไทยไปเจรจากับทางกัมพูชาแล้วจบลงด้วยคำว่า
อืม
หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ย มันถูกต้องแล้วไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วมันควรจะต้องมีเงื่อนไขอะไรไหม
จริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนตามความเชื่อของผมนะครับว่า หยุดยิงเนี่ย เราต้องมีเงื่อนไขครับ
อืม
เงื่อนไขก่อนการหยุดยิงว่า เราต้องการเรียกร้องอะไร ไม่ใช่แค่7ข้อที่ทางฝ่ายทหารไปคุยกัน
ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นเรื่องของการยุดในพื้นที่ ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังห้ามสะสมกำลังเพื่อความไว้วางใจกันให้มาเก็บศพส่งมอบผู้บาดเจ็บอะไรก็ตามนั่นเป็นเรื่องของทหารกัน
อือฮึ
นะครับแต่ในทางการเมืองเนี่ย มันต้องชัดเจนมากกว่านั้นเช่น หยุดเคลมพื้นที่ ตาราง1 ต่อ 1 ต่อ 200,000 นะครับ
อืม
อืม
ข้อเสนอว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง ทวิภาคีไม่เอานะครับจะไปศาลโลกถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องคุยกัน
อืม
นะครับ นี่คือวันนี้เรา ส่วนตัวผมนะครับประเทศไทยเนี่ยถ้าอยู่กลับไปที่กรอบเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนการสู้รบกันก่อนเหตุการณ์สู้รบกันเนี่ยผมว่า อย่ามีรัฐบาลเลยครับ
อืม
เพราะว่าทหารเราตายประชาชนเราตายนะครับ
อืม
แล้วเราก็ไปพูดเรื่องเก่าๆกันอีก กลับไปที่กรอบเดิมที่มัน คุยกันแล้วไปไม่ได้เขาก็1
อ่า
ต่อ 200,000แล้วก็1 ต่อ 50,000
อืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยันกันไปยันกันมาอย่างนี้
ครับ
แล้วเราจะคุยทำไมครับเสียเวลา
จริงๆเนี่ยกองทัพใช้คำว่าเส้นปฏิบัติการ1 ต่อ 50,000 ชัดเจนแจ่มแจ้งแต่รัฐบาลก็ยังคงที่จะลาก
ครับ
MOU 43 ไปก็1 ต่อ 200,000 อยู่ดี
ครับ
อันนี้ใช่ไหมที่ไม่มีอานิสงส์อะไรเลย
ครับ คือเราจะคุยทำไมครับวันนี้เนี่ย ถ้าเรา สำเร็จวัตถุประสงค์ของเราแล้วเราได้พื้นที่ของเราคืนแล้วนะครับเราได้พื้นที่ของเราที่พูดง่ายที่เราที่นักการเมืองบอกว่า แผนที่พื้นที่ขัดแย้งพื้นที่ อ้างสิทธิ์
ค่ะ
ไม่ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเสียดินแดนแน่นอนถ้าพูดคำนี้แต่วันนี้เนี่ยเราได้ของของเราคืนตามแผนที่1 ต่อ
ค่ะ
50,000นะครับ เราต้องยึดโยงอันนี้ไว้ให้ดีและถามตัวเราเองว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง ในบริบทเดิม ในกรอบการเจรจาเดิมคือ MOU 43 MOU 44 ก็ยกเลิกเถอะครับ
ครับ
MOU เนี่ยมันเดินไม่ได้
ควรจะยกเลิกครับครับ
วันนี้รัฐบาลต้องคุยกับฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทหารแล้วกำหนดยุทธศาสตร์การสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับกัมพูชาเสียใหม่
เอาว่ายุทธศาสตร์หนึ่งก็คือต้องยกเลิก MOU 43 เป็นปฐมบทให้ได้ ได้ไหม
อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราไม่มียุทธศาสตร์เราไปยึดโยงของเดิมคือ
อ๋อ
MOU 4344 นะครับวันนี้เราต้องมานั่งคุยกันว่ายุทธศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเราจะเอายังไง
ครับครับ ครับ เอาสุดท้ายนะ2
ครับผม
นาทีสุดท้ายนี่ท่านผู้ชมฝากนิดหนึ่งความเห็นคุณณัฐวัฒน์กับกรณีคุณศาสวัตรคุ้มคงนี่สสพรรคประชาชนนะที่โพสต์ด่าทหารเมื่อวันก่อนเนี่ยได้อ่านแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ได้เห็นแล้วครับได้เห็นแล้ว
เห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ
<laughs> คือ วันนี้เนี่ยผมต้องพูด ความรู้สึกของคนไทยนะครับวันนี้เนี่ยทหารของเราออกไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเอาชีวิตไปแลก เพื่อปกป้องผืนดินเพื่อปกป้องแผ่นดินปกป้องอธิปไตยของไทยแต่ วันนี้เนี่ยทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ยผม ประทานโทษครับไม่ได้ออกมาสนับสนุนการต่อสู้ของทหารหรือเห็นอกเห็นใจทหาร ตรงกันข้าม กับมีนักการเมืองปากดีมาอย่างนั้นอย่างนี้ผมว่า
ฮะ
ถ้าเราชนะก็หาว่าเรารังแกเขาถ้าแพ้ก็กลับมาก็คุณพิธาดัง นะครับมีทหารไว้ทำไมถึงรบก็แพ้ไม่คิดว่าจะชนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยอย่าฉวยจังหวะอย่างนี้ทำเรื่องการเมืองเลยครับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของประเทศชาติและเป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่ออธิปไตยของเรา นักการเมืองไม่ควรจะมาฉวยโอกาสหาเสียงในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับยิ่งพูดในทางลบ พูดในทางทำลายชื่อเสียงของทหาร
ครับ
นะครับผมว่าไม่ถูกต้องนะครับเขาเสี่ยงตายเพื่อเรา
เขา คือ
นะครับ
เขาหยาบหยามกองทัพด้วยนะใช้คำว่ากองทัพส้นจุดๆประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
คือหยาบคายมากนายคนนี้แต่ว่าเขาลบโพสต์ไปแล้ว
ผมเห็นแล้วครับผม
เห็นแล้วใช่ไหม
นี่คือเห็นแล้วครับผมถึงบอกว่ามันทุเรศไงครับว่าวันนี้ทหารเขาออกไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อปกป้องดินแดนให้เราแต่ทหารเนี่ยแต่นักการเมืองเนี่ยกลับมาพูดจาอะไรที่ผมว่าโอ้โหมันสิ้นดีจริงๆ
ครับครับ แม่
เอาคำของเขาก็ได้ครับ ไอ้สตของเขาเนี่ยนะครับ
คุณ
มันผมว่ามันแย่มากเลย
เอาคุณนั่นแหละสตประมาณนั้นนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละถามช้าไปนิดหนึ่งเอาละเวลาหมดแล้วคุณนธิวัฒน์ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณหมิวครับสวัสดีครับคุณสำราญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็มีข่าวล่ามาเรือน้องหมิวนะ
ค่ะ
มาด่วนไม่ใช่มาเรือขออภัย นะก็มติศาลมูล5-4 อนุญาตให้คุณแพทองธารนี่ ขยายเวลาในการยื่นเอกสารไปถึงไปอีก15 วัน ก็แปลว่าคดีก็จะ ย้วยไปอีกนิดหนึ่ง
ซึ่งก็จะครบวันที่ 4 สิงหาคม
ใช่
วันที่ประชุม GBC เลยนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ทีนี้ในกรณีของคดีคุณทักษิณชั้น 14ศาลนัดแล้วครับจะวินิจฉัยตัดสินในวันที่
ค่ะ นัดฟังคำสั่ง
9 กันยายน 9 กันยายนก็ใช้เวลาอีกนิดเดียว
ก็แปลว่าหลังจากที่เรียกแต่ละฝ่ายมาฟังข้อมูล
อีกเดือนหนึ่ง ก็ไต่สวนกันปากสุดท้ายแล้ววันนี้แล้วก็นัดฟังคำพิพากษาแล้วคำตัดสิน
เดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามและจับตาไปพร้อมๆกันนะคะ ข่าวแต่ละข่าวช่วงนี้เดือดทุกวันเลยค่ะ นี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราล่ะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ